เคยสักครั้งไหมที่คุณถามตัวเองว่า เรามองตัวเองอย่างไร สาวชาวไต้หวันผู้หนึ่งเป็นโรคสมองพิการแต่กำเนิด ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกติและพูดไม่ได้ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธา เธอสามารถเรียนจบปริญญาเอกจากสหรัฐอเมริกา แล้วแสดงทัศนคติของเธอตามที่ต่างๆ เพื่อให้กำลังใจและช่วยเหลือผู้อื่น ครั้งหนึ่ง เธอได้รับเชิญไปบรรยายด้วยการเขียน เธอพูดไม่ได้ ต้องใช้วิธีเขียน หลังบรรยายเสร็จ มีนักเรียนคนหนึ่งตั้งคำถามว่า คุณอยู่ในสภาพนี้ตั้งแต่เกิด คุณเคยรู้สึกน้อยใจไหม แล้วท่านมองตัวเองอย่างไร คำถามอันละเอียดอ่อนนี้สร้างความตะลึงแก่ผู้ที่ร่วมฟังบรรยายเป็นอย่างมาก ต่างห่วงว่าคำถามนี้จะกระทบความรู้สึกของเธอ ปรากฏว่าเธอหันหน้าไปยังแผ่นกระดาน เขียนตัวหนังสือว่า ฉันมองดูตัวเองอย่างไร เธอหันหน้ายิ้มให้ผู้ร่วมประชุม แล้วเขียนข้อความต่อ 1. ฉันเป็นคนนิสัยน่ารักมาก 2. ฉันมีขาที่เรียวงามสวยดี 3. คุณพ่อคุณแม่รักฉันจัง 4. พระเจ้าได้มอบความรักแก่ฉัน 5. ฉันวาดภาพได้ ฉันแต่งหนังสือได้ 6. ฉันมีแมวที่น่ารัก และอีกมากมาย ขณะนั้นที่ประชุมเงียบกริบ ไม่มีเสียงพูดจาใดๆ เธอหันกลับมามองดูทุกคน แล้วเขียนคำสรุปบนแผ่นกระดานว่า ฉันมองแต่สิ่งที่ฉันมี ไม่มองสิ่งที่ฉันขาด หลังจากนั้นเสียงปรบมือดังสนั่นในห้องบรรยาย พร้อมทางน้ำตาที่สะเทือนใจจากหลายๆคน ณ วันนั้น ทัศนคติเชิงสุขนิยม และบทพิสูจน์ของเธอได้เพิ่มกำลังใจแก่ผู้คนมากมาย เธอผู้เป็นโรคสมองพิการนี้คือ นางสาวหวังเหมยเหลียน ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตจาก UCLA ผู้เคยจัดนิทรรศการภาพเขียนส่วนตัวหลายครั้งในไต้หวัน ฉันมองแต่สิ่งที่ฉันมี ไม่มองสิ่งที่ฉันขาด ฉันชอบทัศนคติต่อชีวิตแบบนี้ ซึ่งถูกหลักสุขภาพจิตและสบายใจด้วย ความสุขไม่ได้อยู่ที่คุณครอบครองสิ่งใดมากแค่ไหน แต่อยู่ที่คุณมีทัศนคติอย่างไรในการมองสิ่งต่างๆ จงหันมามองสิ่งดีๆในตัวเอง ลืมในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ลืมอดีตที่ผ่านไป มองไปข้างหน้า แล้วทำวันนี้ให้ดีที่สุด ขอบคุณบทความดีๆ จากเว็บไซต์ความรู้ .com และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ Fineday ด้วยนะคะ